ไปดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อครับมื้อนี้ก็อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ มาปลูกหมากนัดเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ เบี้ยมันก็ได้มาเทื่อละหน่อยครับปลูกก็ยังบ่แล้วดอกครับผม ก็จ้างเด็กน้อยวัยรุ่นมาปลูกซอย สองสาม คนเนาะครับเนาะ สิเป็นยังไงไปไปเบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่นปลูกแบบใดครับ ปลูกหมากนัด เดี๋ยวจักแถว โอ้ย หืม เบิ่งดู ตัดทิ่มบ่ได้เหรอ โอ้ยมันบ่มีห้างมันก็บ่เกิดเด้
ตุ้งก็นัดแถวเดียว <laughs> ปุ่นนะตุ้งก็นัดวะ
ใส่ มาเบิ่งดูฮะ โอ้ย
บ่บ่ปูแล้วอันนี้มันก็ดอก
มันเป็นจั่งใดคือหักยอดมันถิ่มแนวนี้
เลย มามาที่นี่อาจจะได้อยู่
อาจสิได้อยู่นะลองลองเบิ่ง
แต่รถ แต่รถสองนะ
เออใส่สองใส่สองอันรถนี่ ทางเทื่อมันเกิด มันคืนให้
โอ้ยตัวนึงมีหักอยู่ก็สิวะ
มันอาจจะเกิดอยู่ได้มักนัดมันเกิดง่ายอยู่ สงสัยอยู่บ่แม่นบักนัดส้มซะบ่มาขายให้นี่เนาะบักนัดอัน
เออแม่อะไรอยู่เขาแต่ว่าใช้เขาบอกของคนอยู่ข้างหลังเงินมันหัก มันมีป่ามันได้อยู่อ่ะ
อ๋อ <laughs> สงสัยอยู่ดอก
นี่ฮะเนาะบอกว่าโตมาว่า
ได้จักขุมได้เที่ยวเดียวเท่านั้นแหละเนาะ
อืม สามสี่ห้า
ได้เทื่อละหน่อยเบี้ยบักนัดก็ได้
เก้าสิบ สองสาม สี่ห้าสิบหกสิบหกใหญ่ละ
มื้อนี้ได้สิบหกเบี้ยได้สิบหกหน่อ
ผมจะนั่งเป็นเงินบ่
หึ
เนี่ยว่านั่งเป็นเงินเป็นเงินเงิน น้ำหมอ
น้ำเอามานำอยู่
ตัวเสือกับบุคักตัวเสือบุคักง่ายไปง่ายมาแล้วพูดจุกลุกต้นไม้อ่าด้วยตัวนี้ครับเดี๋ยวหัวแล้วก่อนคือเสือนก
เพิ่นแพงนกเพิ่นบ่
ให้นกไปยังคนเจ็บกระยาไว้อุบนกวิ่งไปหน้าเลย โอ้ย ย้ายมาใส่วัดเลยลำบุญนี่ฮะโอ้โหนก
โอ้ย
ยังไม่ได้นกวัว
ผู้เขาต้องเอาย่างมัดก่อนเนาะเพราะว่าเนาะ บ่ให้ใบมันแตกออกนะมัน
บ่เกี่ยวให้มันแตกเอาโลด
ดินมันทับมันน่ะนะ
พันไงพันมันของตาวินาของนะครับปลูกอยู่ตรงขั้นเดี๋ยวของไอ้พี่เราปลูกเป็น ร้อยสองร้อยต้นนะ
มันเอา
หาหาจะได้กินโดยเดียวหาโดยสมมันยังบ่ทุกข์กันเลย
เอามาแต่ไส
ผมต่อฮะ
โอ้ยของเราของพวกว่าตัวซื้อก็สามร้อยหัวฮะ
อ้อ
จะมันได้จะเบี้ยลายเสียอยู่เอามาปลูกลายหมกก็กอยซื้อบัวเนี่ย ไม่จะพันใหญ่นะของไอ้กระโถอีกไปซื้อเอาฮะ หน่วยสุกเขียวก็มีนะ ใหญ่หวานๆนั่นนะ บ่บ่ทันเนาะจักบ่ได้เลยไปห่อห่อและตัวเราบอกกล้วยหอมเลย ปลูกเลย บอกว่าเราบอกกล้วยนี้จะเรียกว่าเยอะวัดเลย บอกกล้วยนี้เดี๋ยวมันมีแล้วเบี้ยบอกกล้วยนะ มันไม่ได้กินจักเทื่อเลย ของขั้น ปลูกแล้วเรามองว่าใกล้สุกเราไปที่คุกแล้ว
กล้วยถูกปุ๋ยอะแตกขึ้นงามอยู่เด้อเนาะ ปานนั้นผู้ถามซื้อใบตองก็ถามเลยดิโอ้ยหาก็ปลูกได้เดือนเดียวว่ะ ปีไปหมกใส่ไก่ก่อนบัดนี้ โอ้ย ปีกล้วยไปหมกใส่ไก่ก่อนเด้อบัดนี้ ได้แล้วได้แล้ว เออ
เชื่อคนเออเชื่อคนแล้วที่ยังหักจักเหรอ เนี่ยผมมองเจ้าแล้วเอาเมีย
ข้อยคือบ่ได้ยิน
บ่เห็น มันลักนี่มันลักนี่โอ้ยมันลักได้วะ
ได้แล้วปี อันหนึ่ง
รับแต่คือเก่าเลยว่าเอ้า ไปหายังมาตีวะแล้วส่งเลยบ่
แล้วล่ะ วัด แล้วเบิดเลยนี่
เออ
ช่วงมันจะมาบอกว่า
บอกเราไปไล่สดเอาปลาซิวลงพุ่นน่ะ โอ้บักสีดาคงนี่แซ่บว่ะ
เอาถือไปนำเนี่ยปีฮะ
ยังเห็นอยู่
บ่เห็นเด้
กล้าเข้าไปถูกอย่างว่า
กาสิได้สิคาบอันรถดีไป
กล้าเข้าไปเลย
โอ้ยเรียกเอ้ยว่าแล้วตัวนี้สิเว้าว่ะ
โอ้โห
พี่นะงาพี่น่ะยงพี่ โอ้พี่แต่หน่วยเหลื่อมๆมักสีดาก็ได้ จ้องเอา
ในก็บ่กินนี่ อืมตัวน้อยไม่สิดา น้องคันบ่ทันจะแตกหรอก น้องคันก็
อันนี้ก็กระเตมีเด้
อืม
ครับหลังจากปลูกกล้วยแล้วก็ ไปใส่โต่งไว้เนาะครับเนาะบางเทื่อฝนตกครับ ปลาสิลงเนาะครับเนาะ ใส่ไว้ครับ โอ้แซ่บกว่าน้ำหมักสีดานี่กันนะ
โอ้โหเจ็บเลยอ่ะ
ลงเหรอลงเหรอ
โอ้โหร้อยขนาด เฮ้ยฉันรอบตัวเดียวนึง
หืม
ฉันขอรอบตัวเดียวนึง ของหน้าหัวเจ็บเลย
ลงให้หน้าหุ่นละเบิดน้ำมันบ่หลายเฮ้
โอ้โห
หม่องนี่มันลงเบิดแล้วบ่นี่ กูบ่เห็น <laughs> ก็ค่อยน้อยอยู่
โอ้ปากเขาบุ่ม
หืม
ไม่ให้บุ่มหรอ
ค่อยมันเปลี่ยนโพดน่ะนี่ เขาก็เริ่มถอกแล้วพี่น้องไอ้พุ่น ไอ้ยังก่อนยังก่อน ถอกเลยเนาะเก่านี่ก็ได้พุ่น โอ้ได้การได้การเขากำลังถอกแล้วจังเหลือก็ได้กินข้าวเหมาดอกนี่ ไป ไปเบิ่งตรงหลัง ทางใต้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าพาไปยามตรงแล้วครับเนาะตรงปลาซิวว่าซั่นใส่อยู่พุ่นแหละครับข้างล่างพุ่นครับ มีอยู่ป่าฮะ
โบราณที่มันเยี่ยม
ป่าหยัง ปลาซิวนี่เหรอ
อืม โอ้แม่ขนาด ลง
โอ้ยฝนตกใหม่มื้อเช้านี่
กับปูละบนฮะก็ใส่อีกอันหนึ่ง
อยู่ไส
พันนะ น้ำไหลออกคุณนะ
ครับข้าวตัวนี้ก็ กำลังทยอยออกเนาะครับเนาะ อืม โอ้ยมันตื่นฝนซื่อๆดอกมื้อเช้านี่ โอ้ทางนี้ออกก่อนหมู่เนาะข้าวนี่ นะครับฝนก็คือสิตกเนาะครับเนาะ เอาแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับปลูกกล้วยปลูกมังนัดแล้วก็ เลาะเบิ่งข้าวเนาะครับเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ